ก็ฝากติดตาม
เอาเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
ด้วยนะครับFacebook เต้ยมังนะครับ
ไม่เกี่ยวกับช่องกูเลย
ของเฟซบุ๊กผมอาร์มธีรัตน์เอการามนะครับ
เมนูวันนี้จะเสนอ ไก่อบปี๊บนะนี่เครื่องเทศนะเครื่องเทศเครื่องหมัก ตะไคร้หั่น กระเทียม
ในครกแล้วโขลกให้ละเอียดพวกนี้แหละ
ข่า รากผักชี
พริกไทยดำ
นี่นะผู้ช่วยอันนี้คือผู้ช่วยเชฟนะ
ราก
คนนี้รู้จริง รู้จริงนะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องถามไม่ต้องพูดรู้จริง
ไม่ต้องพูดนะครับไม่ต้องพูด
ใส่รากผักชี ปริมาณนี่ยังไงห้อย
ฮะพี่คนเขาทำอ่ะผมแค่รู้เครื่องเฉยๆ ผมไม่ผมรู้แค่รู้เครื่องเฉยๆผมยังไม่เคยทำ
ผู้ช่วยไงมีหน้าที่
ไม่มีสูตรตายตัวเดี๋ยว
เอาที่เราชอบนะแต่ว่าเครื่องมีประมาณนี้นะ
กระเทียม ไหน
อันนี้เครื่องที่ตำไว้อันนี้เดิมๆเลยนะยังไม่ได้ปรุงนะเราต้องทำการปรุงก่อนนะ
เราให้เจ๊เขาปรุงแล้วเราก็จะเอาไก่ลง
นี่เจ้าไก่ลงเดี๋ยวปรุงก่อนนะคน
ชอบเครื่องเยอะๆก็ใส่เยอะๆ
นี่ก็ใส่รสดี ใส่รสดี ซอส ก็น้ำมันหอย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ไก่ลงแล้วนะครับ
ทีนี้เอาไก่ลง
ทาตัว
ทาตัวไก่ หมักต้องหมักก่อนนะ
แล้วเครื่องเราก็จะยัดเข้าไปในท้องมัน
นี่ผู้เชี่ยวชาญนะ
ผมได้รู้ทุกเรื่องแต่ทำไม่เป็น <laughs> ขวด เรายังไม่ได้เตรียมขวดนะครับเพราะว่าเราจะหมักไก่ไว้ทิ้งไก่ไว้ก่อนสัก 10-20 นาทีวางไปให้มันซึมเข้า เนื้อ
เราจะทำการขึ้นเตาเลยนะ น้ำใส่ขวดแล้วก็มีหม้อนะ
ครับผม
นี่นะผู้เชี่ยวชาญนะ
ไม่ต้องพูดครับไม่ต้องพูดก็ได้ครับ
อันนี้วางลงไปเลยนะครับนี่ ก็จะเอาปี๊บคลุมนะ ปี๊บ คลุมลงไปแล้วนะนี่ แล้วต้องทิ้งไว้นานไหมเนี่ยฮอย ต้องทิ้งไว้นานไหม
30 นาทีก็
ประมาณ30 นาที ไก่อบปี๊บแบบนี้มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะ มันจะสุกไม่สุกเราจะเปิดดูได้นะ มันจะไม่เหมือนไก่อบฟางที่เราต้องมาลุ้นว่าสุกหรือไม่สุก
นั่นแล้ว
ผ่านไปประมาณ10 กว่านาทีแล้วนะแล้วเราจะลองเปิดดูนะว่ายังไง อันนี้เป็นการเปิดดูเฉยๆนะเช็ค อันนี้นะเชฟเปิดแล้วนะ ยกขึ้นตรงๆ หน้าเริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่ วันนี้เชฟห้อยลงมือทำให้กินเลยนะครับวันนี้
เรามาดูครับจะรอดไหมครับ เดี๋ยวผมมาของ
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วที่ทำเนี่ย
โอ้อยู่บ้านทำหลายตัวแล้วครับผมดูเขาทำผมไม่ได้ทำเอง
<laughs> อันนี้เปิดดูรอบสองนะเช็คความมันวาวของผิวหนังนะอ่ะไปเลย
เริ่มหอมแล้วนะ
เริ่มหอมแล้วนะ เชฟบอกนะเริ่มหอมแล้ว ช้าๆนะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ นี่ นะดูสีเริ่มออกน้ำตาลอมเหลืองแล้วนะเริ่มฉ่ำแล้วนะ ดูความมัน เริ่มตอนนี้ผ่านไปประมาณ25 นาทีนะ นี่นะดู ตอนนี้ผิวเริ่มน้ำตาลแล้วนะน้ำตาลอมเหลืองแล้วนะ ตอนนี้ก็
เราต่ออีกครับ10 นาที
อีกสัก10 ถึง 15 นาทีนะเชฟบอกนะ
จะชอบแบบเกรียมหรือแบบทำ
ถ้าเราชอบแบบเกรียมเราก็ทิ้งไว้นานๆกว่านี้ก็ได้ จะเปิดรอบที่3แล้วนะครบตามกำหนด10 นาทีหรือ15 นาทีนะเดี๋ยวนะ มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงโอ้ ผิวสีน้ำตาล
แวบๆ
เหมือนของจริงเลยว่ะ เหมือนที่เขาขายเลยอ่ะ
เชฟ
เชฟสุดยอดอ่ะตัวแรกอะเนี่ยในชีวิตเลยนะ
ตัวแรกในชีวิตครับ ดูเขาทำมานานก็เลยลองทำดู
อายะถ่อมตนด้วย ดู สีน่ากินมากเลยนะ
สุกหมดแล้วครับผมว่าสุกแล้วน่าจะเอาออกได้แล้ว
สุกสุกสุกเลย น่าจะเอาออกได้แล้ว
ว่า ต้องมีคน
ทีนี้ต่อไปก็เราก็จะทำน้ำจิ้มนะ
ใช่ครับ
ต่อไปก็ดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะก็ทั่วไปพริก
รากผักชี
กระเทียมรากผักชีเหมือนเดิมต้นหอม
ไหนผมใส่อีกแล้วใส่ให้พี่อาร์มเลย
ทำน้ำจิ้มนะ
ใส่เยอะๆเลยใส่หมดเลย
กระเทียมมาโขลกลงไป โอ้
โอ้พอ
ผู้ช่วยครับ ใส่พริกลงไป บีบมะนาวใส่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ
เลือกอะไรครับเนี่ย
นี่น้ำจิ้มก็จะออกเป็นแบบแนวซีฟู้ดนิดนึงนะ
ครับซีฟู้ดครับถ้ามีปลากุ้งนึ่งตัวโตๆแล้ว
แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีนะมันก็จะน่ากินนะ จะแจะดูหน่อยดิเชฟ
เอาผม ให้ชิมดูครับ ขาดอะไรไหมครับ
ขาดทุกอย่างเลยครับ ขาดทุกอย่างเลยครับ
ขาดอะไร ว่ามันขาดอะไรครับ
ขาดทุกอย่างเลย
ปลาลงอีก น้ำปลามะนาวน้ำปลาลงใหม่
ขาดทุกอย่างเลย ไอ้ที่ใส่ไปเมื่อกี้ใส่ใหม่หมดเลยห้อย นี่เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ นี่น้ำจิ้ม
แล้วเราก็จะ
จอกแนวซีฟู้ดนิดหน่อย นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะสุกถึงข้างในนะสุกถึงเนื้อในนะ
ว่าใหม่อ่ะ
นี่สูตรของ เชฟเต้ยนะมืออาชีพนะ นี่นั่งสั่งอย่างเดียวนะวันนี้
ทำมาเยอะแล้ว
น้ำพริก
ทำมาหลายตัวแล้ว
เอาทิ้งไปเลย
น้ำพริกก็ต้องตำให้เขากินวันนี้เขาขอ
วันนี้เขาขอเชฟอาร์มนะ นี่นะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่อบนะ นี่นี่นะความมันวาวนะครับนี่
เพลงไงวะ
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับFacebook เต้ยมังนะครับ
ไม่เกี่ยวกับช่องกูเลย
ของเฟซบุ๊กผมอาร์มธีรัตน์เอกรัมนะครับ
คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ก็ใครที่ดูแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามFacebook เต้ยมังด้วยนะครับ
ผมเฟซบุ๊กอาร์มธีรัตน์เอกรัมนะครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ได้
ครับ
นี่ทำการสับแล้วนะ
นี่ต้องผมสับไก่ไม่ค่อยเป็น
ต้องให้
เจ๊
เจ๊ลีเลียเวนะ
เรียบเลย
ลีเลียเวนะ
เจ๊เรียบเลยนะฮะ
นี่
พี่สาวของเจ๊มะอะไร
มาหัวช้างนะครับ
พี่สาวของเจ๊มะหัวช้าง
เจ๊มาหัวช้างเนี่ยแถวบ้านหัวช้างไอ้โคกทำนบเขาเคลียร์หมดแล้วนะเจ๊มาน่ะ
ทีมงาน
ทีมงานเขาไก่วัด ไก่วัดไม่เหลือนะ นี่หนังกรอบๆนุ่มๆนะ
เลยมันเลยนะ
เนื้อร่อนออกจากกระดูกเลยนะครับ
เนื้อสุกมากเลย
ไก่ยังไก่บ้าน
นี่ไก่บ้านนะนี่ขนาดไก่บ้านเนื้อยังร่อนนะครับ
เอาไก่บ้านสองตัวเลยตัวที่อยู่
นี่พาข้าวนะครับ นี่คือพาข้าวของพวกเรา